สวัสดีครับ ร้านคราดติดรถไถเอกวิวัฒน์การช่างครับ วันนี้มาติดตั้งคราดติดผานครับ ฟอร์ด รุ่น หกหก ศูนย์ศูนย์ นะครับ ครับสภาพรถสวยงามครับผม พี่เขาบอกว่าใช้งาน ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตัวนี้เป็นโครงผาน โครงผานยังกว่าพี่ตัวนี้ เป็นเป็นของนครสวรรค์เนาะ
อ่า ครับ ยนต์เดชา
ยนต์เดชาครับเป็นผาน ยี่สิบหก นิ้ว เจ็ดใบ ครับติดตั้งก็อยู่ประมาณนี้ ครับผานรุ่นนี้ก็จะมีสันอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ทำเป็น เพจดับเบิลขึ้นมานะครับ ลอง ครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม มาถึง ก็ขันน็อตจะติดไปเลย ครับลูกค้าท่านใดสนใจเดี๋ยวเบอร์โทรจะ ขึ้นไว้ให้นะครับ ก็จะประมาณนี้เวลาติดตั้งก็เล็งให้ฝั่งนี้ตรงกับขอบล้อด้านนอกครับ เวลาเราดึงคาดมาก็จะพอดีเป๊ะ ร้านคราดเอกวิวัฒน์การช่างครับผม
รถที่นั้นที่ว่าเก่า
เป็นฟอร์ดหกหกศูนย์ศูนย์นะครับ
เก่า
ครับ ประมาณนี้เลย สวยงามครับ ใส่มาด้นหน่อยเนาะครับเนาะรถ
ปีสี่ศูนย์ครับสี่สอง
โอ้ยี่สิบกว่าปี ครับใส่เด็ดมาตรฐานเนี่ย
ครับพ่อคนมาส่งแล้วนี่พ่อ
โครงผานรุ่นนี้ก็ แข็งแรง
มันก็โอเคแหละพ่อออกมาดูกัน
ครับ
ใส่แล้วจนจะเสร็จแล้วนี่
มันแค่ขันน็อตอย่างเดียว
ครับ
ครับ
แยกคันน็อตนะ
เพราะมันทำมันตรงรุ่นเลยมันไม่ไม่มีอะไรยาก
ครับ
โอเคครับลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามได้เลยเดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นให้นะครับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
เนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอก